ก่อนหน้าที่จะมีการโปรดเกล้า รายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ออกมาเนี่ยนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ปรากฏว่ามีนายทหารที่เกษียณไปแล้วจำนวนหนึ่งนะครับถ้าผมจำชื่อไม่ผิดน่าจะมีท่านพลเอกสมเจตบุญถนอมด้วยคนหนึ่งละ นะครับและคนอื่นๆมีใครบ้างผมจำไม่ได้นะครับ ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะฮะต่อสาธารณชนว่าคัดค้านการเข้าดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของคุณภูมิธรรมเวชยชัย นอกจากจะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแล้วเนี่ยก็ยังมีตำแหน่งเป็น รองนายกรัฐมนตรีอยู่ด้วย เสียงคัดค้านนี้ออกมาจากอดีตนายทหารนะครับเลยเป็นทหารเก่าทหารที่เกษียณไปแล้ว น่าจะเกษียณไปแล้วสักประมาณสิบปีอะผมว่านะฮะ นายทหารเหล่านี้เนี่ย แน่นอนที่สุดครับในตอนสมัยที่เขาเป็นทหารหนุ่มๆเนี่ยเขาคือนายทหารที่ต้องสู้รบกับ กองกำลังของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในเขตป่าเขาในเขตชนบทของประเทศไทยโดยเฉพาะ ทางภาคอีสานจริงๆเกือบทุกภาคเลยภาคอีสานก็มีภาคเหนือก็มีภาคใต้ก็มี นะครับเขาบอกภาคกลางบางส่วนก็ยังมีเลย นะครับเพราะฉะนั้น นายทหารซึ่งวันนี้เกษียณมาเป็นสิบปีแล้วเนี่ย ก็ มีประวัติศาสตร์ฝังใจในเรื่องการต่อสู้กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยหรือกองกำลังของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย นายทหารเหล่านี้ เมื่อเห็นชื่อคุณภูมิธรรมเวชยชัยจะมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมก็มีความรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจแล้วก็แสดงความเห็นคัดค้านออกมา หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยเป็น นักศึกษาสมัยที่เกิดเหตุการณ์หกตุลาคมเป็นนักศึกษาที่เกิดในสมัยสิบสี่ตุลาคม นะครับเกิดนี่ไม่ใช่วันเกิดนะครับก็คือ ช่วงสิบสี่ตุลาถึงหกตุลานั้นเป็นช่วงก่อเกิดของขบวนการนักศึกษาไทย ในการต่อสู้โค่นล้ม รัฐบาลถนอมประภาสวันที่สิบสี่ตุลาคม หลังจากนั้นก็เคลื่อนไหวทางการเมืองหลากหลายรูปแบบ จนกระทั่งเกิดการยึดอำนาจในวันที่หกตุลาคมนักศึกษาส่วนหนึ่งนะฮะ ก็หลบลี้หนีภัยเข้าป่า แน่นอนที่สุดครับ ถ้าหลบลี้หนีภัยเนี่ยคงอยู่ในเมืองลำบากแน่ นะครับเพราะสถานการณ์ในขณะนั้นเนี่ยมีความรุนแรงเกิดขึ้นก่อนหน้าที่จะเกิดการรัฐประหาร มีการแขวนคอช่างไฟฟ้าที่นครปฐมมีการลอบสังหาร ผู้นำของพรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทยระดับหัวหน้าพรรคอาจารย์บุญสนองบุญโยธยานอย่างนี้เป็นต้น นะครับมีการลอบสังหารผู้นำกรรมกรผู้นำชาวนาอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายในประเทศไทยก่อนที่สถานการณ์จะลุกลามมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงวันที่หกตุลาคมมีการล้อมปราบ นักศึกษาที่ชุมนุมกันอยู่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หลายพันคนในนั้นนะครับ และหลังจากนั้นก็มีการจับกุมนักศึกษานะฮะที่อยู่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ใครเคยเห็นภาพเก่าๆก็จะเห็นว่า ถูกถอดเสื้อผ้าออกหมดเลยโดยเฉพาะเสื้อเชิ้ตนะครับนอกอาจจะมีเฉพาะกางเกงอยู่เท่านั้นเองนะฮะนักศึกษาบางคนหนีออกจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาได้ก็ ถูกนำไปแขวนคอที่ต้นมะขามสนามหลวงแล้วก็มีการ เอาเก้าอี้หรือเอาอะไรต่างๆเนี่ยไปฟาดจนกระทั่ง เสียชีวิตไปนะครับภาพต่างๆเหล่านั้นเนี่ยทำให้มีนักศึกษากลุ่มหนึ่ง นะฮะ หลบลี้หนีภัยความรุนแรงต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น เข้าป่าไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับจะอาศัยพึ่งพิงเพื่อความปลอดภัยหรือมีอุดมการณ์ความคิดเห็นร่วมกันหรือหวังว่าจะไปร่วมมือกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ซึ่งมีแนวทางการต่อสู้ที่จะยึดอำนาจรัฐด้วยปากกระบอกปืนนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนที่เข้าไปอยู่ร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนั้นเข้าไปด้วย จุดมุ่งหมายอะไร แต่เหตุผลเนี่ยก็คงไม่ต่างอะไรกันมากก็คือหลบลี้หนีภัยความรุนแรงที่เกิดขึ้นในเมืองในขณะนั้นและในจำนวนคนที่หลบหนีเข้าไปอยู่ในป่ากับพรรคคอมมิวนิสต์ก็มีคุณภูมิธรรมเวชยชัยอยู่ด้วย นะครับ พวกนี้เข้าไปอยู่ในป่าระยะเวลาหนึ่งก็ปรากฏว่าสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านก็ได้ออกนโยบายนะครับเพื่อจะดึงคนที่อยู่ในป่ากลับออกมาเพราะคนที่หนีเข้าป่าไม่ใช่มีเฉพาะนักเรียนนิสิตนักศึกษาเท่านั้น ก็ยังมีชาวบ้านธรรมดาโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้และหลายๆภาคในประเทศไทย นะครับเป็นชาวนาเป็นกรรมกรเป็นคนทำมาหากินหลากหลายอาชีพเนี่ย เข้าไปจับอาวุธต่อสู้กับอำนาจรัฐในขณะนั้นด้วย คราวนี้พลเอกเปรมเห็นว่าถ้าปล่อยให้สถานการณ์บ้านเมืองไปอย่างนี้เนี่ย ก็จะเสียหายด้วยกันทั้งหมดนะครับ เกิดการลบราฆ่าฟันกันไม่หยุดหย่อนตลอดเวลามีการล้มหายตายจากกันเกิดขึ้น ท่านก็เลยออกนโยบายนะครับ ให้คนต่างๆที่หลบหนีเข้าไปอยู่ในป่าทั้งหลายเนี่ยหรือไปจับอาวุธต่อสู้กับอำนาจรัฐในขณะนั้นต่อสู้กับบ้านเมืองต่อสู้กับทหารเนี่ยออกมามอบตัวนะครับเรียกว่าออกมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย นะฮะคุณภูมิธรรมก็ออกมาในจังหวะนั้นด้วยและ นักศึกษาจำนวนมากหลายพันคนก็ออกมาจากป่าในขณะนั้น มาใช้ชีวิตอยู่ปกติหลายคนก็ไปเรียนหนังสือเนื้อหาต่อไปคนที่เรียนหนังสือจบแล้วนะครับก่อนที่จะหนีเข้าป่าก็กลับมาก็มาหาการการทำ หลายคนขณะนี้เป็นนักธุรกิจร่ำรวย นะครับหลายพันหลายหมื่นล้านก็มีนะครับ นะฮะบางคนเป็นนักเขียนมีชื่อเสียงบางคนเป็นนักดนตรี ที่มีชื่อเสียงนะครับบางคนเป็นนักการเมืองที่มีชื่อเสียง นะฮะเพราะฉะนั้นคุณภูมิธรรมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นครับ ที่ กลับเข้ามาสู่เมือง ของประเทศไทยอีกนะและหลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตเป็นนักวิชาการเป็นอะไรหลายๆมาเรื่อยจนกระทั่ง เข้าไปร่วมทำงานกับคุณทักษิณชินวัตรตั้งแต่ก่อตั้งพรรคไทยรักไทย จนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน คุณภูมิธรรมก็ถือว่าเป็นนักการเมืองคนหนึ่ง ที่ทำงานใกล้ชิดกับคุณทักษิณมาโดยตลอด วันนี้พอมีโผมีชื่อออกมา ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับ ปรากฏว่าก็มีการคัดค้านเกิดขึ้นจาก อดีตนายทหารหรือทหารที่เกษียณไปแล้ว แต่การคัดค้านนั้นก็ไม่เป็นผลครับเพราะวันนี้ มีการโปรดเกล้าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ลงมาแล้วครับ มีชื่อภูมิธรรม เวชยชัย เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม การคัดค้านครั้งนี้ไม่สำเร็จครับ